สวัสดีครับ ผมโฮฟอร์ดทีม Z นะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว NEXTGEN 4 ประตูรุ่น XLS นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Raptor ที่ดาวน์ไม่ถึง 50,000 นะครับ และที่สำคัญมีดอกเบี้ย 0% ให้เลือกด้วย ชุดแต่งชุดนี้มีอะไรบ้างอยู่ผมพามาชมเลยครับผม เริ่มต้นเลยครับสกู๊ปด้านบนตัวนี้ผมจะใส่ของตัว Raptor ที่เป็นสีดำด้านให้ตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีเทาดำนั่นเองนะครับผมแบบนี้สีดำด้านแบบนี้ไม่ได้เจาะนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เจาะนะ เราติดเพิ่มเติมเพื่อให้ดูเหมือน Raptor มากที่สุดนั่นเอง พร้อมกับตัว อะคริลิกนะครับ ตัวฝากระโปรงคำว่า Ranger สีดำด้านและนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะมีตัวกระจังหน้าที่เราปรับเปลี่ยนถอดของเก่าออกเลย เราใส่กระจังหน้าของตัว Raptor สีดำด้านตัดกับสีดำเทาดำของตัวรถนั่นเองเนาะแล้วก็มีกันชนด้านล่างที่เราทำสีดำด้านตัดกับสีเทาดำด้วยนะครับ ดูดุดูมีสไตล์และก็ใส่ชุดครอบไฟหน้าของตัวคำว่า Ranger แบบนี้ให้ด้วยนะครับผมส่วนด้านข้างครับตัวนี้เราก็ใส่ตัวซุ้มล้อนะครับเป็นงานคนละชิ้นกับตัวกันชนด้านหน้าจะเป็นงานคนละชิ้นกันนะครับผมเป็นตัวขนาด 6 นิ้วนะครับพร้อมกับแม็กนะครับเราใส่แม็กใหญ่ขึ้นนะครับจากขอบ 17 เราใส่เป็นขอบ 20 นะครับพร้อมขนาดยางนะครับเป็น 27555 R20 เป็นยาง AT All Terrain นั่นเองเนาะนะครับผมส่วนด้านข้างแล้วก็จะมีพวกฟิล์มเซรามิกครับกันสาดเบ้ามือจับข้อฝาถังน้ำมันดำด้านนะครับแล้วก็สติกเกอร์อันนี้คุณลูกค้า request มาอยากได้ให้เหมือน Raptor มากที่สุดครับผมส่วนด้านหลังนี้ผมต้องแจ้งก่อนว่าผมปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเริ่มต้นที่ไฟท้ายเราเปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full LED ให้กับคุณลูกค้าแบบเต็มระบบแบบนี้ พร้อมกับชุดครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้า และครอบโลโก้คำว่า FORD ที่เล่นโทนสีดำด้านตัดกับสีดำเงา และอะคริลิกที่เป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้าด้วย ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวนี้โปรโมชั่นผมบอกตรงคุ้มมากๆเลยนะครับผม ดาวน์ไม่ถึง 50,000ไม่ถึงครึ่งแสนดีกว่าครับแล้วก็มีดอกเบี้ย 0% ให้เลือกด้วยหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0832243065 หรือ add ID Line ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากชุดแต่งตัว Raptor นะครับ NEXTGEN ตัว 4 ประตูรุ่น XLS คันนี้ไว้ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ